สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Types YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องรถที่น่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ คลิปล่าสุดเราก็ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการลดราคาของ BYD นะครับ หลังจากที่เราทำคลิปไปท่านผู้ชมหลายคนก็มีความตื่นตระหนกกันเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าราคาที่ BYD นั้นทำเนี่ยถือว่าถูกมากๆเลยนะฮะ โดยเฉพาะเจ้าสีเกาเนี่ยเหลือประมาณแค่ สองแสนห้าหมื่น นะฮะ บางคนบอกว่าราคาจะเท่ากันมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะฮะ หรือว่าเจ้า BYD Seal ศูนย์ห้า ดี เอ็ม ไอ นะฮะ ที่ลดราคาเหลือเพียงแค่ สองแสนหกหมื่น เท่านั้นนะฮะ เรียกว่าทำเอาหลายๆคนเนี่ยอยากได้ขึ้นมาทีเดียวนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาสรุปเหตุการณ์ที่ BYD นั้นเขาลดราคานะฮะ ว่ามันมีผลกระทบอย่างไรบ้างในประเทศจีนนะครับ รวมถึงราคาที่ BYD นั้นทำเนี่ยมันจะเป็นวิกฤตของเขาหรือจะเป็นโอกาสมากกว่ากันนะฮะ หลายๆคนบอกว่า BYD กำลังจะเจ๊งหรือเปล่าที่ลดราคาแรงขนาดนี้นะฮะ วันนี้เราก็จะมาช่วยกับท่านผู้ชมเนี่ยวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะฮะ ว่ามันคือวิกฤตหรือว่าโอกาสของ BYD กันแน่นะครับ โดยหลังจากที่เราลงราคาไปนะครับ เกี่ยวกับโปรโมชั่นของ BYD ก็มีสื่อในประเทศจีนเนี่ยเขาก็ตีข่าวมาติดๆกันเลยนะครับ เขาก็พูดว่าสงครามราคาในตลาดรถยนต์จีนเนี่ยยังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะ BYD เนี่ยเป็นผู้นำด้านยานยนต์ไฟฟ้า แล้วก็มีประกาศว่าจะลดราคาหลายๆรุ่นมากกว่าถึง ยี่สิบ รุ่นเลยนะครับ มันก็เลยส่งผลกระทบให้เกิดการปั่นป่วนในตลาดนะครับ เขาบอกว่าหุ้นอย่าง BYD เนี่ยก็ปิดตลาดร่วงลงถึง แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับ รวมถึงบรรดาหุ้น ev ในประเทศจีนเนี่ยก็ร่วงลงตามมาติดๆเช่นเดียวกันนะฮะ โดยเฉพาะอย่าง Geely Automobile นะฮะ ร่วงลง เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าหุ้น Nio แล้วก็หุ้น Leapmotor นะฮะ ก็คือมีการร่วงลงระหว่าง สามถึงแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งการเปิดศึกในรอบนี้นะครับ นำโดย BYD นะฮะ เขาบอกว่าเป็นการเคลื่อนไหวล่าสุดที่จะทำให้สงครามราคาในรอบนี้เนี่ยของจีนเนี่ยยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเลยนะครับ โดยหลังจาก BYD ได้ประกาศว่าจะลดราคารถรุ่นต่างๆมากกว่า ยี่สิบ รุ่นเลยนะครับ โดยเฉพาะการนำทัพการลดราคาอย่าง BYD Seagull ที่เหลือเพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย หยวนนะฮะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็แค่ สองแส สนห้าหมื่น บาทอย่างที่เราเล่าให้ฟังไปแล้ว ก็มีบรรดาค่ายรถยนต์อื่นก็มาวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะนะฮะ อย่างเช่น Geely Auto เขาก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับ ว่าการแข่งขันด้านราคาตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการ
Is the one thing that traditional carmakers need
บีบกำไรของผู้ผลิตกันเองนะครับ
to
แล้วก็ยังส่งผล กระทบต่อ
the likes of Xiaomi or Huawei
เสถียรภาพของห่วงโซ่อุปทานด้วยนะฮะ อาจจะทำให้กำไรของค่ายรถยนต์นั้นน้อยลงนะฮะ ทาง Geely ก็บอกว่า
Zeekr is exactly the
ก็มีแต่ข้อเสีย แต่ ว่าตรงนี้เนี่ย
It was spun off
Geely ก็มีการทำราคาของรถยนต์ในค่ายเขาเข้ามาแข่งขันกับทางด้าน BYD ตามมาติดๆเลยนะครับ แล้วก็คุณเว่ยเจียนจุนนะครับ ประธานบริษัท Great Wall Motor เขาก็มีการให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมกับสื่อด้วยนะครับ ว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ในจีนเนี่ยมันอยู่ในช่วงภาวะไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเขาก็แย้มว่าสถานการณ์การเงินของบางบริษัทนะเขาบอกว่าบางบริษัทก็ยังน่ากังวลนะครับ โดยอธิบายว่า Evergrande ในอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยมันมีมาอยู่แล้วด้วยนะครับ ซึ่งทุกคนถ้าได้ตามข่าวในประเทศจีนก็คือเขาห่วงกันว่า BYD หรือบรรดาค่ายรถยนต์จีนต่างๆเนี่ยจะเป็นเหมือน Evergrande ซึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์ดังในประเทศจีนนะฮะ ซึ่งเคยเน้นกู้เงินกับทางด้านรัฐบาลของจีนมาก่อนจนเกิดปัญหาทางด้านโควิดนะฮะ และรัฐบาลจีนก็เข้มงวดกับการกู้เงินนะครับ จนทำให้ Evergrande เนี่ยท้ายที่สุดก็เกิดการล่มสลายในเวลาต่อมานะครับ แล้วคุณเหวยเจียนจุน Great Wall Motor เขาก็บอกว่าแม้เขาจะไม่ได้ระบุชื่อผู้ผลิตนะฮะว่าเป็นรถยนต์รายใดนะครับ แต่เขาก็พูดอย่างตรงไปตรงมาว่าให้ระวังดีๆนะครับ เพราะว่าการลดราคาแข่งกันบ่อยๆเนี่ยมันเป็นผลเสียในระยะยาวที่ส่งผลกับปัจจัยพื้นฐานก็ได้นะครับ ตรงนี้ประธาน Great Wall Motor ก็ได้เตือนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็ไปรวบรวมข้อมูลมานะครับ ว่าสิ่งที่ BYD เขาลดราคาแรงขนาดนี้กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นวิกฤตของ BYD ที่ BYD กำลังจะแย่ หรือเป็นโอกาสทางการตลาดของ BYD กันแน่นะครับ มุมมองในด้านวิกฤตข้อแรกนะครับ ก็คือมีสื่อในประเทศจีนบอกว่า BYD มีสต็อกสะสมเพิ่มมากขึ้นแปลกๆนะครับ เขาบอกว่าการเคลื่อนไหวของ BYD ในรอบนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากเมื่อเดือนที่แล้วที่บริษัท BYD ได้รายงานการเติบโตของยอดส่งมอบรถยนต์ประจำปีที่เรียกว่าน้อยที่สุดในรอบกว่า สี่ ปีนะครับ แม้ว่ายอดขายในเดือนเมษาก็ยังคงสูงกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะ แต่ถือเป็นการเติบโตรายเดือนที่สื่อบอกว่าน้อยที่สุดนับตั้งแต่สิงหาปี สองพันยี่สิบ กันเลยทีเดียวนะครับ ยกเว้นยอดส่งมอบที่ลดลงในเดือนกุมภาพันธ์ของปีที่แล้ว ซึ่งช่วงวันหยุดตรุษจีนทำให้ยอดขายของอุตสาหกรรมทั่วประเทศลดลง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห ตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะฮะ เขาบอกว่ายอดของ BYD นะฮะ โดยเฉพาะยอดรายงานขายเนี่ย เขาบอกว่าเติบโตน้อยที่สุดในรอบกว่า สี่ ปีนะฮะ ตรงนี้สื่อก็เลยเริ่มที่จะมากังวลของการเติบโตของ BYD นะฮะ จนส่งผลทำให้สื่อมองว่าการที่ BYD ลดราคาในรอบนี้เนี่ยเป็นวิกฤตได้เหมือนกันนะครับ ข้อต่อมาที่บางสื่อวิเคราะห์มานะครับ เขาก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ยเริ่มที่จะอุดหนุนหรือว่าช่วยเหลือ BYD เนี่ยน้อยลงนะครับ แล้วเขาก็มองว่า BYD เนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลอีกนานแค่ไหนนะครับ เขาบอกว่าหลังจากกฎหมายห้ามอุดหนุนรถยนต์ ev แบบไม่จำกัดนะครับ มีผลเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย BYD ต้องพึ่งพาตัวเองมากขึ้นนะครับ โดยข้อมูลปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ BYD ได้เงินสนับสนุนจากรัฐบาล ซึ่งในสื่อนี้เขาก็บอกว่ามันลดลงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสื่อก็เริ่มมากังวลว่าการที่ BYD ก็ยังคงมีหนี้ที่สูงอยู่นะฮะ แล้วก็มีการสนับสนุนจากรัฐบาลนั้นน้อยลงเนี่ย ก็เลยกลัวว่า BYD เนี่ยอาจจะล้มเหมือน Evergrande ก็ได้นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวหนึ่งที่สื่อเนี่ยเขาเริ่มที่จะมากังวลกันนะครับ ข้อต่อมานะครับที่หลายๆสื่อเนี่ยเขามองกันนะครับว่ากระแสของรถยนต์ ev เนี่ยเริ่มที่จะหมดหรือเปล่านะครับ เขาก็มองดูจากพฤติกรรมหลายๆค่ายนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น Ford เนี่ยก็มีการชะลอการลงทุนเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้านะฮะ มูลค่ารวมถึง ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ จากที่ตอนแรก Ford บอกจะทำก็ระงับโครงการไว้ก่อนนะฮะ หรือว่า General Motors ก็ชะลอการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่สำคัญสำคัญลงเหมือนกันนะฮะ รวมถึงการร่วมมือการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าร่วมมือกับ Honda มูลค่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐก็ชะลอไปเหมือนกันนะครับ
Unsu-
ไม่เว้นแม้แต่ Tesla นะฮะ
Get the terminology right.
เจ้าพ่อของรถยนต์ไฟฟ้าในยุคก่อน
Unsupervised.
เนี่ย
We're, we're sorry, supervised full self-driving,
ก็ ประกาศชะลอแผนโรงงานในเม็กซิโก
where there's a, a person in the car.
แล้วก็ประกาศรายได้ในไตรมาสล่าสุดประ
Uh, it has
จำปี สองพันยี่สิบห้า
uh, approval in China,
นะฮะ จากที่เราทุกคนทราบอยู่แล้วว่าเขามีปัญหาทางด้านการเมืองนะฮะ
um, but uh,
จนทำให้
as we whenever we release a new version,
ยอด ขายของ Tesla เนี่ยร่วงลงอย่างมาก
uh, we have to get
แล้วก็ Tesla เนี่ย
uh, governmental approval.
ก็ไม่ค่อยพัฒนาเทคโนโล
Right. Um,
ยีอะไรเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่
and at, at times we, you know, uh,
ย เพิ่มมากขึ้นเลยนะครับ แล้ว ล่าสุด
we do have to battle other car
ทางด้านอีลอน มัสก์เนี่ยก็หลุดพูดมาว่าเขาจะเน้นทำ
Why? Correct.
หุ่นยนต์ มากกว่า รถยนต์ไฟฟ้า
Uh, I don't think they follow that.
แล้วด้วยซ้ำนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย
No.
ก็เป็นเรื่องราวที่สื่อเริ่มมากังวลกัน หรือว่าค่ายรถยนต์อย่าง Mercedes-Benz ก็ลดแผนการขายเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าหลังจากปี สองพันสามสิบ นะฮะ ให้เหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวนะครับ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Apple นะครับ ที่เคยซุ่มทำรถยนต์ไฟฟ้าถึง สิบ ปีนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบ เขายกเลิกแผนการทำรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด แล้วรอยเตอร์แล้วก็บลูมเบิร์กเนี่ยเขาวิเคราะห์ว่า Apple น่าจะสูญเสียเงินเป็นมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามจุดห้า แสนล้านบาทนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่า Apple อาจจะมามองแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ได้นะฮะว่าถ้าเกิดเขาฝืนทำรถยนต์ไฟฟ้าต่อไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีตามที่เขาคาดก็ได้นะครับ ซึ่งเหตุผลเรื่องราวกระแสของรถยนต์ไฟฟ้าในหลายๆประเทศเนี่ยมันก็เลยทำให้สื่อเริ่มที่จะมากังวลนะฮะว่า BYD เริ่มที่จะก่อเป็นวิกฤตเล็กๆหรือเปล่านะครับตรงนี้ เหรียญมีสองด้านนะครับ มีวิกฤตก็ย่อมมีโอกาสนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่าการที่ BYD หั่นราคาแรงขนาดนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสทางการตลาดอะไรกันบ้างนะฮะ ทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยนะฮะ โอกาสแรกของ BYD เนี่ยเขาบอกว่าการที่ BYD ยอมลดราคานะฮะ เขาบอกว่า BYD กำลังจะเล่นเกมอยู่นะ เสียสต็อกยอมลดราคาเพื่อที่จะ เอาส่วนแบ่งการตลาดได้มากที่สุดนะฮะ โอ้โห ตรงนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่า BYD เนี่ยพยายามยอมให้ส่วนลดไปก่อนนะฮะ แล้วก็จะมาครอบครองตลาดในตอนหลังนะฮะ ในสื่อนี้เขาวิเคราะห์ไว้คล้ายๆกับว่า BYD พยายามที่จะลดราคาให้ Toyota หรือว่า Honda ในจีนเนี่ยให้พยายามที่จะลดราคาตามนะฮะ เขาบอกว่าถ้า Toyota กับ Honda ไม่ลดเนี่ยก็อาจที่จะเสียลูกค้ามาให้ทางด้าน BYD นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในสื่อก็มองว่ายอมลดราคาเพื่อฆ่าคู่แข่งในระยะยาวก็ได้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสทางการตลาดของ BYD นะฮะ ยุทธการแบบนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นกับทางด้านโทรศัพท์เสี่ยวมี่มาแล้วนะครับ หลังจากที่เสี่ยวมี่เนี่ยยอมลดราคาแรงๆเพื่อที่จะยึดส่วนแบ่งการตลาดแล้วนะฮะ เสี่ยวมี่ก็เลยได้มีโอกาสติดหนึ่งในสามที่ขายสมาร์ทโฟนที่ดีที่สุดในจีนเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่สื่อเขามองแล้วน่าสนใจนะฮะ ที่ BYD ยอมลดราคาแรงๆเพื่อที่จะกินส่วนแบ่งการตลาดให้มากที่สุดนะฮะ ทั้งในต่างประเทศ ซึ่งในกรณีนี้ก็รวมถึงในประเทศไทยด้วยนะครับ แล้วเขาบอกว่าข้อมูลตรงนี้ก็สนับสนุนอีกด้วย ทั้งที่ในงานมอเตอร์โชว์ล่าสุดที่ BYD ยอมลดราคาแรงๆลงนะครับ ก็สามารถขึ้นมายืนเป็นอันดับหนึ่งในครั้งแรกในรอบหลายๆปีที่ BYD เนี่ยมาโค่น Toyota ลงได้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวที่สื่อเขามองกันแบบนี้นะครับ ว่าเป็นโอกาสทางการตลาดของ BYD เหมือนกันนะครับ ข้อต่อมานะครับ ตรงนี้เราหยิบผลสำรวจของ K Research นะ ก็คือของทางด้านกสิกร Research ในปี สองพันยี่สิบสาม มานะครับ ว่าเขาบอกว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริโภคชาวไทยเนี่ยระบุว่าราคาเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการซื้อรถยนต์นะครับ สูงกว่าแบรนด์นะฮะ หรือว่าเทคโนโลยีด้วยซ้ำนะฮะ เขาบอกว่าคนไทยเนี่ยชอบของถูกนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมาตรงกับที่ BYD เนี่ยยอมลดราคาลงในประเทศไทยนะครับ ตรงนี้ถือว่าน่าสนใจเลย แล้วก็ผล research ของกสิกรไทยก็จะมาตรงกับทางด้านผล research ของค่ายอื่น เช่น ค่าย Frost นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขาก็บอกว่าคนไทยกว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มองว่าโปรโมชั่นส่วนลดเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจมากที่สุดนะครับ แล้วก็รถ ev ราคาต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาท มีโอกาสขายดีที่สุดในประเทศไทยนะฮะ โอ้โห ตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะฮะ ที่ BYD พยายามที่จะลดราคารถยนต์ไฟฟ้าให้ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาทเยอะๆนะฮะ เพื่อล่อที่จะกินส่วนแบ่งทางการตลาด แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นโลกที่หลงไหลในเรื่องราวของราคานะฮะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าคนไทยเนี่ยสนใจที่จะซื้อ BYD ส่วนใหญ่ก็ต้องเกิดจากราคาก่อนนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยฝ่ายการตลาดหรือฝ่ายขายของ BYD เนี่ยทราบแน่นอนนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสทางการตลาดของ BYD ที่เกิดจากการลดราคาแรงๆในครั้งนี้นะครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะฮะที่สื่อในต่างประเทศมองแล้วเราก็เห็นด้วยเหมือนกันก็คือในเรื่องราวโอกาสของการที่ BYD เนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่แล้วก็ชิปเองนะครับแล้วก็ต้นทุนของเขาเนี่ยมันถูกกว่าคู่แข่งรวมถึง Economy of Scale ของ BYD ซึ่งแปลว่ายิ่ง BYD ขายมากนะฮะก็ยิ่งได้ลดต้นทุนของเขาเองได้ด้วยนะฮะซึ่งต่างจากค่ายรถยนต์อื่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Great Wall Motor Neta หรือฉางอันนะฮะค่ายอื่นๆบางค่ายเนี่ยก็ยังคงใช้แบตเตอรี่จากทางด้าน ซี เอ ที แอล อยู่นะครับผิดกับทางด้าน BYD นะฮะซึ่งเขาสามารถผลิตแบตเตอรี่เองได้นะฮะตรงนี้เนี่ยในสื่อเขาก็มองว่ามันเป็นโอกาสของทางด้าน BYD เหมือนกันนะฮะที่จะสามารถผลิตได้เยอะๆพอขายได้เยอะๆเนี่ยต้นทุนเขาก็ต่ำลงเพราะว่า Economy of Scale เขาตรงนี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับซึ่งในสื่อนี้เขาก็สรุปว่า BYD ใช้ข้อได้เปรียบด้านต้นทุนที่ผลิตแบตเตอรี่เองได้เพื่อลดราคาโดยที่คู่แข่งนั้นทำตามไม่ได้นะโอ้โหถือว่าเป็นโอกาสทางการตลาดเพื่อฆ่าคู่แข่งอีกหนึ่งข้อที่เหนือชั้นมากๆของ BYD กันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เราก็มาสรุปเหตุผลวิกฤตแล้วก็โอกาสของ BYD ให้ท่านผู้ชมฟังไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมฟังแล้วมีข้อคิดเห็นอย่างไรบ้างนะฮะแต่ว่าในมุมมองของเราเนี่ยเราก็มองว่า BYD นี่ก็เป็นบริษัทที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะฮะตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเนี่ยเขาสามารถทำเองได้ทั้งหมดนะฮะจะผิดกับค่ายรถยนต์อื่นนะฮะโดยเฉพาะอย่าง Toyota ในยุคปัจจุบันเนี่ยยังต้องไปพึ่งค่ายรถยนต์จีนหลายๆค่ายโดยเฉพาะ จี เอ ซี อยู่เลยนะฮะตรงนี้เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะฮะว่าทางด้าน BYD เนี่ยจะใช้เรื่องราวตรงนี้เป็นวิกฤตหรือโอกาสก็ต้องมาตามดูนะฮะว่า BYD จะแผ่วหรือไม่แต่ว่าในมุมมองของเราเนี่ยถือว่า BYD ก็ยังคงเป็นคู่แข่งของ Toyota ที่น่ากลัวที่สุดในประเทศไทยอยู่ดีนะครับแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับบทความนี้นะฮะว่า BYD จะมองตรงนี้ว่าเป็นโอกาสหรือวิกฤตของเขานะก็แสดงความคิดเห็นที่ช่องคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็ฝากเรื่องราวไว้ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเราก็จะนำบทวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีเรื่องราวรถยนต์ไฟฟ้าไฮบริด ev มาฝากนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ